อาหารทั้ง ห้า หมู่ยังไม่เพียงพอสำหรับการปั้นหุ่นนะครับ เพราะจริงๆแล้วยังมีอาหารอีกหนึ่งหมู่ครับ เป็นหมู่ที่ หก ของเรานั่นเอง นั่นก็คือน้ำเปล่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> น้ำเปล่าของเรานี่แหละนะครับ อาหารหมู่ที่ หก นี้บอกเลยนะครับ ว่ามันก็มีความสำคัญมากๆสำหรับการปั้นหุ่นเช่นกันนะครับ เพราะน้ำเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะครับสำหรับการดื่มเพื่อที่แบบว่าจะได้ดูแลสุขภาพและรูปร่างไปในตัว อย่างที่เรารู้เลยครับว่าร่างกายเราเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักอยู่นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอมันกระทบสุขภาพแน่ๆ ซึ่งถ้าสุขภาพไม่ดีไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปั้นหุ่นเลยนะครับ ดังนั้นต้องดื่มน้ำให้ดีและเพียงพอต่อวันนะครับ ประมาณ สาม ลิตรบวกลบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเราดื่มอยู่ประมาณเนี้ยสุขภาพเราจะดีมากๆเลย ระบบไหลเวียนเลือดเราก็จะดีมากๆเลย สมดุลร่างกายเราก็จะดีมากๆเลย ที่สำคัญนะครับ การดื่มน้ำที่เพียงพอเนี่ยช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานได้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับ และต่อมาก็คือช่วยเราคุมอาหารได้แบบสุดยอดมากนะครับ บางทีการที่เราดื่มน้ำก่อนทานอาหารมื้อหลักอย่างเงี้ยครับ ดื่มก่อนสักประมาณ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราคุมอาหารได้แล้วนะ เพราะมันก็จะทานอาหารได้น้อยลง มันก็จะไม่หิวไม่โหยมากจนเกินไป หรือแม้กระทั่งการดื่มน้ำระหว่างออกกำลังกายทั้งการเล่นเวททั้ง cardio อย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยทำให้ร่างกายมีความ fresh มีความอึด มีความถึก มีความทนในการออกกำลังกายได้ดีเช่นกัน เนี่ยแหละครับ ประโยชน์ของน้ำเปล่าคือเยอะมากๆ และเหมาะมากๆเลยสำหรับการปั้นหุ่นด้วย ถ้ายังไงขอให้เราดูแลดีๆ ดื่มให้เพียงพอในทุกๆวัน ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ